เมื่อวานลืมพูดเรื่องขวดเหล้าขวดเบียร์ <coughs> ก้นบุหรี่ ขวดเบียร์ป๋องเบียร์ขวดเหล้านะ เช็คให้ดี ถ้ามีแต่คนชั่วๆมาทำก็เลิกทำ สร้างวัด ไม่ได้ ไม่ได้สร้างโรงหล่อ ไม่ไม่ได้สร้างโรงเหล้า สร้างวัดและไม่ได้ฝึกซ้อม ให้ที่นี่ เป็นโรงเหล้าโรงเบียร์ โรงบุหรี่ บุหรี่กำหนดให้สูบมาเลยเข้าไปโน่น <coughs> หากใครอยากสูบต้องไปที่นั่น ทั้งสูบทั้งทำงาน ให้บอกเจ้านาย เช็คดีๆเด้อ บอกบอกเฒ่าแก่เช็คดีๆแล้วไล่ไปเลยไม่มีใครทำก็เลิก มันบุหรี่บ้างเบียร์บ้างเหล้าบ้างหาเจออยู่เรื่อย เดี๋ยวมีอยู่ตรงนั้นบ้างมีอยู่ตรงนี้บ้าง ของเบียร์ก็ไปเจออยู่ตรงนู้น เป็นถุงใหญ่ ขวดเหล้าก็อยู่ข้างตรงนั้น เบียร์อยู่ด้วยแล้วก็ขวดเหล้าอยู่ข้างบนกับกระทิงแดง อยู่ตรงสร้างบ้านนั้นของเอ หรือว่าอาจจะอยู่ทุกๆที่นี่แหละแต่มันได้เห็นแค่นี้เด้อ ใคร ที่รู้จักระบบการช่าง ถ้าเห็นใครกินเหล้าให้แจ้งนายทันที แล้วถ้านายไม่ขับออก ก็แจ้งมาทางคณะกรรมการ แล้วถ้ากรรมการไม่ขับออกให้แจ้งเข้ามาหาพระ คือถ้าเห็นเขาก็เตือน เตือนครั้งเดียวเท่านั้นแหละมันมีตัวหนังสือแล้ว เตือนด้วยวาจาอีกครั้งเดียวถือว่าดื้อด้านแล้วก็มีป้ายแล้ว ถือว่าดื้อด้านมาก ถือว่าหน้าด้านมากถือว่าเป็นคนใจบาปถือว่าเป็นคนไม่มีความคิดที่จะสร้างคุณงามความดีถือว่าเป็นคนชาติชั่วที่สุดแล้วรับไม่ได้ เข้าใจไหม เออไอ้ไอ้ไอ้นุ้ยไปไหนมา
เจ้าเห็นโทรศัพท์อยู่
มันโทรศัพท์บ่อยๆนะโทรโทรศัพท์หาใคร ถ้าโทรมากกว่านั้นโทรหาใคร ก็ก็ไล่ให้ไปหาคนนั้น อยู่ไหนตอนนี้ ให้ถามดูนะ ว่าติดต่อกับใคร ถ้าติดต่อกับใครมากกว่านั้นก็ไม่ควรมาอยู่วัดมันมันมันยุ่งเปล่าๆ เพราะมันมันมีคิดเอี่ยวโน่นเอี่ยวนี่ไปอยู่ที่นั่นเลยจะต้องไม่ได้คิดมาที่วัดคือวัดไม่ไม่อ้อนวอนให้ใครคิดถึง ให้บอกนะ น่าสงสารอยู่หรอกแต่ก็ต้อง ต้องรักษานะเพราะของมาที่นี่ ไม่ว่าไฟไหลมาไม่ว่าน้ำไหลมาไม่ว่าอาหารไหลมาไม่ว่า ของอยู่ของกินเครื่องอาบเครื่องใช้สบู่ผงซักผ้ายาสีฟันที่ไหลมาเนี่ย มาให้คนสร้างบุญ ใช่ไหม ถูกไหม มาให้คนสร้างบุญถ้าใครสร้างบาปไม่ได้ และถ้าใคร ใครยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ควรยุ่งแต่มาอยู่ในที่ที่เขา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไร คือต้องยุ่งไปกับทางที่พุทธะสอนนี่นะยุ่งไปกับเส้นทางเส้นนี้ หากใครเขาไม่เอาก็ ก็หยุดหยุดทุกอย่างก็ได้ภายในวัดนี้หยุดทุกอย่างเลยก็ได้ฟังฟังเข้าใจไหมคำว่าหยุดทุกอย่างก็ได้ แม้พวกเราทั้งหมดนี้ถ้าไปด้วยกันแบบมันถูกต้องไม่ได้ก็หยุดหยุดหมดเลยคือหยุดจน จนเถาวัลย์ขึ้นคุมหมดเลย คือไม่อยู่มันเลยหยุดหมดให้คิดอย่างนั้นเด้อ ไอแอปแอปไปทางไหนเจอขวดเหล้าขวดเบียร์แอปไปทางไหนเจอคนเจอคนทุกข์ ติดต่อหาที่ ที่จะเป็นสุข คือใครจะทุกข์ขนาดไหนก็ตามต้องต้องติดต่อเข้าพระไตรปิฎกนี่แหละ ทางนี้แหละคือทางรอด ทางอื่นไม่รอดหากไปยั่วเยี้ยยุ่งกับอะไรภายนอกมันก็จะเหมือนกับพวก พวก ติดคาอยู่กับผัวกับเมีย ซึ่งไม่สามารถที่จะดำเนินการได้โดยตรง ไม่เข้ามาสู่ภาวะนี้โดยตรง ติดอยู่กับครอบกับครัวกับบ้านกับเรือนทั้งๆที่ตนเองเอาไปไม่ได้ ต่างกันนะสร้างสมบัติส่วนตัวอะไรก็ตามเอาไปไม่ได้สักอย่าง แต่ถ้าสร้างสมบัติเหมือนกับวัดสามแยกพากันสร้างอยู่เวลานี้คือพวกสร้างถูกนะไม่ใช่พวกขี้เหล้าขี้ยาไม่ใช่พวกไม่ใช่พวกอย่างนั้นอันนั้นก็ไม่ได้อะไร อันนั้นก็จะไปไปแบบ ทั้ง ทั้งกินทั้งเผ็ดทั้งกินทั้งก้างคาคอทั้งกินทั้งก้างติดคาคอทั้งกินลงไปแล้วก้างก็ไปปักไส้ปักพุงนะประประเภทอย่างนั้นเท่านั้นส่วนมาก เนี่ยมีคนน้อยๆที่อยู่ได้ถ้าใครอยู่ไม่ได้คืออยู่แล้วเสียเนี่ยอยู่แล้วเสียเสียน้อยเสียมากก็ตามถ้าอยู่แล้วเสียเนี่ย ไปไปเสียให้มันเต็มที่ซะให้มันรู้จัก แล้วค่อยกลับมาใหม่นะเอาใหม่ คนติดต่อมาหาเราตั้งเยอะไหม เมื่อดูแล้วโอ้แค่สองสายเบอร์นี้สองสายเบอร์นี้สองสายเบอร์นี้สายเดียว เบอร์นี้สิบสายเบอร์นี้เก้าสายแต่กูเคยคุยกับมันเข้าใจดีแล้วแต่ว่าถ้า ยังพยายามจะติดต่อโทรอยู่เราไม่ควรคุยกับคนประเภทนี้นะอย่างนั้นเลย แต่ถ้าคนมาอยู่วัดพยายามติดต่อหาที่ หาที่ให้สบายอารมณ์ตนเองติดต่อออกนอกเพื่อระบายนั่นระบายนี่อันนี้เป็นประเภทที่เข้าทางนี้ไม่ได้ คือมีมีรูเข้าแต่ไม่เข้า จะไปหาเข้ารูที่ไม่ให้เข้าก็ก็ต้องไปเข้ารูนั้นเลย คือไม่ต้องเข้ารูนี้นะความหมายเข้าใจไหม เข้าใจไหม มันมันไม่ต้องยุ่งนะถ้าเป็นเราเป็นนักบำเพ็ญหรือเป็นนักต่อสู้หรือดำเนินการถ้ากิเลสตนเองยังไม่สะสางแล้วเสร็จนี่ ใครเอาโทรศัพท์มาถวายก็จะจะทิ้งเขาหมดทิ้งป่าหมดโยนทิ้งหมดหรือว่าบอกเขาเอากลับคืนถ้าเขาไม่เอากลับคืนก็จะ ทิ้งมันด้วยหอนจอบนะ คือจะไม่เอาไว้ติดต่อกับใครเพราะการติดต่อหาใครก็ตามติดต่อหาคนผู้มีกิเลสหนาเหมือนกันย่อมทำให้หนาขึ้นเท่านั้นจะบางลงเป็นไปไม่ได้ถูกไหม ติดต่อไปหาผู้ที่มีความผิดครอบงำหัวใจอยู่จะต้องหนาขึ้นและทรมานขึ้นความเศร้าหมองและกิเลสจะต้องมากขึ้น แล้วอีกวัดนี้ต่อไปก็กลัวอีกอันหนึ่งคือว่า ไอ้คนขี้เมาไอ้คนขี้เหล้าไอ้คนขี้เบียร์ทั้งหลายมันจะบอกว่าไอ้หลังงามๆอยู่ในวัดนั่นกูก็ทั้งเมาทั้งทำนั่นแหละ วัดนี้จะเป็นอย่างนั้นเหรอถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่เอา คือถ้าไม่มีใครทำถ้าพวกเราอยากทำอะไรก็ก็ก็วานกันนี่แหละวานพวกที่ พวกที่ไปได้ถูกต้องเนี่ยทำ ส่วนพวกไม่ถูกต้องไม่ต้อง ยุ่งเปล่าๆใครรู้ตัวว่าไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องมาและใครรู้ตัวว่ามาแล้วไม่ถูกต้องตามกติกาผิดแล้วแก้ไขไม่เข้าอย่างเนี้ยคือคือแก้ยังไงกูก็แก้เข้าไม่ได้อย่างเงี้ยก็ถอนตัวไปมีแค่นั้นหากผ้าหมาไม่แดกต้องถอนตัวเหมือนกันนั่น อันนี้ดูดูแล้วตนเองก็หมาแดกอยู่นะก็เลยยังไม่ถอนนะเข้าใจป่ะ คือถ้าไม่มีใครช่วยไม่มีใครทำจริงๆใครจะมาทำอะไรที่นี่คนที่อยากจะมาอยู่ที่นี่ก็ก็ก็มาทำเอาเอง คือตนเองไม่ได้ผิดต่อแนวทางนี้ ก็ทำเอาเองกี่ปีกี่เดือนกี่วันมันจึงแล้วเสร็จจึงได้อยู่ก็เอา พระพุทธเจ้าก็อยู่กระท่อม นานมาท่านจึงมีการมาทำที่อยู่ออกบำเพ็ญนะท่านอยู่ตามป่าตามดงท่านไม่ได้ยากอะไรอยู่ตามถ้ำตามเงื้อมตามผาอยู่ตามบ้านร้างที่ร้างของเขาตามไร่ตามนา ฉะนั้นใหญ่ก็ได้ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรพระพุทธเจ้าท่านก็ให้ทำ จะใหญ่ก็ตามแต่จะต้องมาด้วยคนถูกต้อง หรือจะว่าคนถูกต้องเป็นคนจัดทำส่วนช่างที่จ้างมันมานั้นเอาใครมาทำก็ได้แล้วถ้าไอ้ช่างมันพูดว่าโอ๊ยกูนี่แหละไอ้ขี้เมานี่แหละสร้างมาสามแยกเลยเด้อไอ้ขี้เมาอะไรเนี่ยกูเนี่ยมึงรู้ไหมเกอแล้วมันก็ยันเพื่อนมันเล่นแล้วมันก็บอกว่ากูนี่แหละ เด้อใช่ไหม ทั้งเมาทั้งทำแม่งไม่มีใครรู้เลยอยู่บ้านขี้เมาทำใช่ไหมล่ะ เสียหายหมดเลย มันไปพูดที่ไหนก็ได้ ใช่ไหมล่ะไอ้คนอยู่จะอยู่นอนหลับไหมถ้าได้ยินเสียงนั้นเข้ามา ว่ากูนี่แหละไอ้ชาติชั่วนี่แหละทำแหมมีแต่คนดีๆนักวัดสามแยกที่แท้ก็นอนบ้านของฝีมือขี้เหล้าใช่ไหมล่ะ โอ้โห อายหมาว่ะ ทำไมอายหมา คือมันเห็นมันรู้อยู่ไงหมามันมองดูมันรู้อยู่ แต่มันไม่พูด มันพูดออกมาไม่ได้ ไอ้ไอ้ไอ้คนที่เข้าไปอยู่บ้านนี้คือโอ้ย อยู่ที่พักอยู่อยู่ในอย่างนี้ก็ตามโรงอย่างเงี้ยศาลาโรงครัวหรืออะไรก็ที่ไหนก็ตาม แต่หมาเห็นอยู่นะหมาเคยกินก้างกับไอ้ขี้เหล้าเอาให้ คือกินก็แอบกินอยู่ในนี้แหละไม่ได้ไปที่ไหน กินในนี้ ไปแล้วบางทีก็เมาเข้ามาในนี้นะ เนี่ย มันสกปรกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเช็คดูให้ดีถ้ามีก็ก็เลิกคือไม่ต้องทำมันละหยุดมันเลยนะเข้าใจไหมเข้าใจไหม คือคือหยุดหยุดกึกเลย คือแบบชนิดไม่ไม่ใช่เบรกนะคือปลดล้อออกเลย แล้วก็ แล้วก็กินอยู่บนนั่นแหละบนรถนั่นแหละถ้าเป็นรถคือปลดล้อออกไม่ต้องวิ่งต่อแล้วพอวิ่งไปก็ไปมันก็เก็บเอาแต่ความสกปรก ก็เลิก มันสกปรกมากขึ้นนะเท่าที่ดู ไม่รู้อะไรขวดเหล้าขวดเบียร์อยู่ทุกที่ทุกทาง ไอ้ที่ไม่มีข้อวัดปฏิบัติก็เข้ามาแบบ ไม่ศึกษาไม่เล่าไม่เรียนไม่รู้ว่าระเบียบว่าวัดเป็นยังไง เขียนไว้โน่นป้ายใหญ่ใครเข้ามาที่นี่ให้ศึกษาระเบียบเสียก่อน สุดท้ายก็ระเบียบก็ได้แค่อ่านผ่านไป โอ้โห มัน มันพอปิดก็ปิดมาแล้วว่ะ เนาะใครว่าไหม ใช่ไหม มันพอปิดมันต้องปิดนะมันสกปรกอ่ะ มันสกปรกมากขึ้นอันไหนเป็นเหตุที่ก่อให้สกปรก ก็ต้องหยุดอันนั้นซะ แต่ถ้าเหตุทั้งหมดมันเกิดจากเรา ประชุมไหม โอเคกันไหมยกเลิกจะไป พอไปกับใครได้ก็จะไปกับคนนั้นหนีมันกลางพรรษาเนี่ยว่าไง คือถ้าแก้อันเหล่านี้ไม่ได้มันต้นเหตุมันเกิดจากเจ้าอาวาส ก็ไล่เจ้าของนี่เป็นไง คือทุกอย่างมันมาเพราะเรา แล้วแล้วเราสั่งบังคับไม่ได้ทีนี้ หนีกับขับไล่เขาอันไหนดี เอาถ้าว่าขับไล่เขาตรวจเช็คดูให้ดีนะ เบียร์เหล้าบนโน้นเบียร์กระทิงแดงตรงโน้นเบียร์ อ้าววัดนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะวะ เห็นไม่เห็นไม่เกี่ยวนะตามรอยเห็นอยู่นี่ ไม่เห็นตอนกินไม่เกี่ยวแต่ตามรอยเห็นอยู่ เอาช่างที่ทำอย่างถูกต้องแล้วขึ้นราคาให้แจ๋วกว่าที่เอาสกปรกมาราคาถูกเข้าใจไหม ไปคุยกันดีๆนะ พอเลิกเลิกให้หมด พอเลิกทั้งหมดก็เลิกพอเอารถแมคโครมายันตรงที่ยืนพูดอยู่นี่ทิ้งก็ก็ทิ้งคือเลิกแล้วอยู่ตามระบบแบบ แบบไม่ต้องยุ่งทีนี้ พวกดูอยู่ทางบ้านเหมือนกัน พวกทางบ้านเหมือนกัน ใครมีเพื่อนมีญาติที่มีความสกปรกติดเอาความสกปรกเข้าวัดมาแล้วมาพักพึ่งพาอาศัยไม่แก้ไขตนเองไม่หักล้างสิ่งที่สกปรกที่ตนเองทำอยู่ออกไม่ควรมา มันสกปรก มันสกปรกแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่กูสกปรกแล้วก็แล้วไปมันไม่ใช่ ข้อสำคัญคือพระก็เดินไปเห็นด้วยข้อสำคัญคือเจ้าอาวาสผู้ปักหลักเพื่อจะเอาคุณงามความดีกระจายออกสู่ประชาชน ไปเห็นป๋องเบียร์บ้างขวดเหล้าอยู่กับกระทิงแดงบ้างเหล้าขาวอยู่กับเบียร์บ้างเบียร์หมดไปหน่อยหนึ่งเหลืออยู่อีกส่วนหนึ่งคงไม่ชอบมั้งเบียร์เนาะ ดูท่าชอบเหล้าขาวบ้าง เหล้าขาวนั้นหมดเบียร์ยังอยู่อีกไอ้หนึ่งอยู่โน่นเหล้าหมดแต่ไอ้อยู่ในขวดกระทิงแดงเหลืออยู่นิดหนึ่งคือพิสูจน์ทราบชัดเจน ให้ตายสิวะถ้าไม่จริงเห็นจริงๆเห็นด้วยตาตนเองจับดูด้วยมือตนเองดมดูด้วยจมูกตนเอง ชัดเจนมาก ฉะนั้นมันตามรอยเห็นแล้ว รอยไอ้ชาติชั่วทั้งหลายเข้ามาสกปรกภายในวัดฉะนั้นเช็คดูให้ดีถามดูให้ชัดเจนถ้าไม่ได้เลิกเลย คือถ้าทำไม่ได้แบบว่านี้เลิกซะคือไม่ต้องทำบ้านในห้างบ้านป้ากีบ้านใครก็ตามให้หยุดเลย หยุดเลยถ้าไม่มีใครทำก็เลิกเลยนะ คือมันจะได้เป็นยังไงก็เป็นนะ มันสกปรกไง ถ้าหาไม่ได้คนดีเราก็มาวานกันในนี้ซะทำหรือพวกคนที่มาวัดเนี่ย ก็ใครมาก็ใครเป็นก็ช่วยกัน หรือใครจะเอาใครมาจากที่ไหนแบบเป็นแล้วไม่เสียหาย เอา ประเภทที่ พอเขาออกไปแล้วไปตรวจดูรอบๆของเบียร์ขวดเหล้าซุกอยู่นะ ซุกแต่ไปซุกอยู่แค่ เบี่ยงออกจากที่อยู่ของตนไปอย่างเงี้ยเข้าไปในป่า ไอ้คนไปตรวจก็ต้องรู้จักว่ากูจะหาแบบไหน ก็ต้องดูว่ามันมีอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง ก็ต้องหา หาเห็นที่นี่ หาเห็นก็คิดจะไม่พูด เดินเลาะไปเลาะมาเลาะมาเลาะไปเดี๋ยวก็ไปเห็นป๋องเบียร์อยู่ตรงโน้นเอา มันมาได้ยังไง แล้วเดินไปโน่นไปโน่นทีนี้ไปโน่นเลยออกไปโน่นก็ไปเห็นขวดเหล้ากับกระทิงแดงอยู่อีกทีนี้เอา มันมากับใคร ถ้าเป็นคนมาเกี่ยวข้องกับการงานที่นี่ หยุดคนคนนั้นเลย จริงจังและถือระเบียบนี้เลยคือขาดเป็นขาดนะมันไม่มีใครทำก็ก็ให้มันตายซะวัดสามแยกนะ ให้มันตายกันหมดนี่แหละ ดีไหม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  มันไม่เห็นนะโอ้เรามาสร้างสิ่งที่สกปรกเพื่อให้มันไหลทับชาวบ้านดีกว่าว่ะ ก็ว่าบอกให้เอาดีอยู่นะกติกาแต่ละอันโอ้ยสารพัด ตั้งขึ้นไว้ให้ตั้งขึ้นโดยกติกาเป็นของวัดแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งเข้าไปให้เบียดพระธรรมวินัยคือไม่ได้เพิ่มพระธรรมวินัย เอาเป็นกติกาของวัดเมื่อเจออันไหนก็ล็อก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  ต่อไปจะปรึกษากับครูบาอีกใหม่อยู่พวกที่มาพักอยู่วัดเจ็ดวันหรือห้าวันก็ตาม บอกมันเหวี่ยงโทรศัพท์ทิ้งซิก่อนทำไม มันจะมาทำไมหากมันจะติดต่อวุ่นวี่วุ่นวาย ชิบหายไปวอดอยู่ตัดขาดมาเลยเหมือนกับเขาครั้งพุทธกาล เขาในครั้งนั้นเขาจะไปอยู่วัดรักษาอุโบสถเท่านั้นวันเท่านี้วันเขามอบกิจการให้คนอยู่บ้านเลยขาดเลยแล้วไปวัดอ่านดูสิอ่านดูสิเจอไหม อ่านแล้วเจออย่างนี้ไหม เอาเหมือนอุบาสกอุบาสิการุ่นนั้นแหละ หากไม่ได้ ก็ไม่ต้องมา ดีกว่าที่จะมาใครมีอยู่เวลานี้เตรียมตัวนะวันนี้จะคุยกับครูบาแล้วเจ้าสูตรออกมาหากทำไม่ได้ไปซะ